ก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับวันนี้อยู่กับช่างชาโคราชนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูการจูนกล่อง API นะครับ ตัว 9.1 นะครับสำหรับรถ PCX 150 นะครับ มาวันนี้เดี๋ยวใครอยากดูแบบไหนนะครับ คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับแต่ผมจะจูนให้ดูเห็นๆเลยฟังเสียงกันแบบชัดๆไปเลยนะครับ อยากเดินหอบจากท่อยิงจูนแบบไหนนะครับคอมเมนต์มานะครับ อันนี้ผมทำการเชื่อมสายแล้วก็กล่องเรียบร้อยนะครับมันจะขึ้นถ้าใครเชื่อมเสร็จนะครับจะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะ แล้วพอเราเชื่อมเสร็จนะครับ ให้เรากด Ctrl นะครับ Ctrl R นะครับ Ctrl R แต่ถ้าใครอยากให้ดูดออกมาหน้าเดียวให้กด R ตัวเดียวแค่นั้นเองนะครับ วันนี้จะจูนสดๆเลยนะภาพอาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับอยากดูการจูนแบบไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ อยากจูนฟังเสียงหอบกระแทกนะครับท่อยิงอะไรประมาณนี้ครับคอมเมนต์มาได้นะครับ อันนี้ทำการโหลดนะครับรอโหลดแป๊บนึงนะครับ ก็ใครเข้ามาแล้วนะครับเช็คเสียงเช็คภาพนะครับแล้วก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ใครอยากดูแบบไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเอาแบบชัดๆไปเลยเห็นชัดๆไปเลยนะครับจะได้แบบเข้าใจง่ายๆนะครับว่าอยากได้แบบไหนนะครับ รอโหลดนะครับจะมีประมาณ17หน้านะครับทั้งหมดเลย ก็ใครไม่เข้าใจหน้าไหนนะครับหรือว่าสงสัยนะครับหน้าไหนก็ลองคอมเมนต์มาถามได้นะ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ ก็มีทั้งเฟซทั้งไลน์นะครับลองคอมเมนต์หรือว่าทักมาได้นะครับในไลน์ก็ได้ในเฟซก็ได้นะครับ นี่มีเยอะนะครับ การจูนมีหลายหน้า อันนี้เป็น PCX นะครับ150โฉม2017นะครับ รถคันนี้เป็นลูก59นะครับ ชักเดิมนะพอโหลดเสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้ นี่ทุกคลิปนะครับเวลาทำการปรับจูนนะครับเลือกหน้าให้ถูกนะครับ เนี่ยแบบนี้คือเลือกหน้าผิดแล้วนะ ต้องกดหน้านี้นะครับ นี่แล้วเราก็ทำการตั้งหรือเร่งทุกครั้งนะครับเข้าไปที่ trim parameter แล้วก็ปรับหรือเร่งนะครับ แล้วก็ดูค่าตัวนี้นะตัวนี้ครับ now ได้เท่าไหร่นะครับ42นะครับจุด42นะครับเราก็ไปใส่ช่องแรก42นะครับ พอใส่เสร็จปุ๊บเราก็ลองบิดคันเร่งดูนะเดี๋ยวผมจะลองบิดคันเร่งสุดดูนะครับ ได้ 44.6 นะครับดูค่า now นะครับ 44.6 โอเคไม่ต้องปรับนะครับ อันนี้ลอยเข้าไปปรับมาแล้ว พอได้ค่าปุ๊บเราก็โอเคนะครับ โอเค enter เลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ เราก็ลองสตาร์ทดูนะครับ ดูรอบตัดก่อนนะครับ อันนี้ตั้งเรือนเร่งแล้วนะครับ ดูรอบตัด อันนี้รอบตัด 12,000 นะครับ เจ้าของรถบอกว่า เยอะไปเราลดนิดนึงนะครับลดมาสัก 13,000 สัก 11,500แล้วกันนะครับ แบบนี้นะครับ เวลาใส่นะครับ นับตัวเลขนี้ดีๆนะ เพราะว่าบางครั้งเราใส่ไปแล้วนะครับ 1,500 มันจะสตาร์ทไม่ติดนะทุกท่าน ใครจูนกล่อง API นะครับ ดูดีๆนะครับ รอบตัดนะครับ ถ้าใครสตาร์ทไม่ติด